สวัสดีครับอาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ที่เคารพทุกๆท่านนะครับเมื่อนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคนเฮียนพิณ EP ที่ 17 นะครับสำหรับมื้อนี้ EP นี้นะครับผมสิพาอาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ทุกๆท่านนะครับมา ฝึกดีดพิณนะครับลายแห่ลายลำซิ่งนะครับตอนที่ 3 ต่อจากตอนที่ 2 นะครับของ EP ที่ 16 นะครับซึ่ง EP นี้นะครับสิมาต่อท่อนที่ 21 ถึงท่อนที่ 30 นะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตให้อาจารย์มือพิณทุกท่านนะครับขึ้นคีย์พิณเป็นคีย์ A minor นะครับเด้อนะครับเพื่อที่คีย์พิณของเฮานะครับสิได้ตรงกันนะครับมันสิง่ายต่อการหัดนะครับซึ่ง ผมเองนะครับได้ขึ้นคีย์พิณนะครับไปที่คีย์ A minor นะครับเด้อมีลามีครับผม ก่อนนะครับที่เฮาสิไปเข้าสู่บทเรียนกันนะครับกับผมขออนุญาตนะครับเล่นเป็นตัวอย่างให้อาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ทุกท่านนะครับชมก่อนหนึ่งรอบครับผม ครับอันนี้นะครับคือตัวอย่างนะครับของลายแห่นะครับลายลำซิ่ง EP ที่ 17 ตอนที่ 3 นะครับต่อจากตอนที่ 2 ของ EP ที่ 16 นะครับบัดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮามาเริ่มนะครับฝึกที่ละท่อนที่ละท่อนนะครับแบบช้าๆพร้อมโน้ตนะครับไปพร้อมกันเลยครับเด้อครับบัดนี้นะครับเฮามาเริ่มฝึกนะครับท่อนที่ 21 นะครับ ก่อนหมู่นะครับท่อนที่ 21 นี่นะครับอาจารย์มือพิณนะครับที่กำลังฝึกใหม่ที่สังเกตเห็นนะครับว่า สีมีนะครับตัวโน้ตนะครับตัวหนึ่งนะครับมีสีแดงนะครับตัวหนึ่งนะครับมีเลข2นะครับอยู่บนหัวนะครับขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับตัวโน้ตสีแดงๆนะครับก็คือว่านะครับให้เขาเล่นสายเปล่านะครับสายที่2เสียงล่านะครับ ตีคู่กับการกดตัวโน้ตนะครับเส้นนะครับ ตัวโน้ตนะครับท่อนที่ 11 นะครับ ตัวโน้ตสีแดงๆนะครับคือการลากสายตัวนี้นะครับ นะครับนี่คือความหมายนะครับที่ผมเฮ็ดไว้ตัวโน้ตสีแดงนะครับส่วนนะครับอาจารย์มือพิณนะครับที่สังเกตเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโน้ตตัวโดนะครับที่มีเลข2อยู่บนหัวนะครับให้เข้าใจตรงกันเลยนะครับว่าตัวโน้ตนะครับตัวโดนะครับหรือว่าตัวใดกระซ่างนะครับที่มีเลข2อยู่บนหัวนะครับคือ เสียงสูงนะครับที่สูงกว่าเสียงสูงอีกที่หนึ่งนะครับคือนะครับปกตินะครับเราสิเห็นนะครับตัวโน้ตนะครับมีจุดข้างบนนะครับก็คือเสียงสูงนะครับคราวนี้นะครับตัวโน้ตมีเสียงมีเลข2อยู่บนหัวนะครับคือเสียงโน้ตเสียงสูงนะครับมาอีกขันหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวโดนะครับให้เข้าใจตรงกันเลยนะครับเด้อว่าตัวโน้ตนะครับมีเลข2อยู่บนหัวนะครับคือตัวโน้ตเสียงตัวสูงนะครับของ ขันต่อมาอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมบัดนี้นะครับเข้ามาเริ่มฝึกดีดนะครับท่อนที่21นะครับไปพร้อมกันแบบซาๆด้วยครับเด้อ รอบที่1เลยนะครับ อีกรอบครับ เอาท่อนที่21อีกรอบครับ เอาท่อนที่21ไหมครับ เอาท่อนที่21รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับเป็นท่อนที่22นะครับ เอาท่อนที่22ไหมครับ เอาท่อนที่22อีกรอบครับ เอาท่อนที่22รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับเป็นท่อนที่23ครับรอบที่1ครับผม เอาท่อนที่23ไหมครับ เอาท่อนที่23อีกรอบครับ เอาท่อนที่23รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับเป็นท่อนที่24ครับ อีกรอบครับ เอาท่อนที่24ไหมครับ เอาท่อนที่24อีกรอบครับ เอาท่อนที่24รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่25นะครับรอบที่1เอาท่อนที่25ไหมครับ เอาท่อนที่25อีกรอบครับ เอาท่อนที่25อีกรอบครับ เอาท่อนที่25รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่26ครับ เอาท่อนที่26ไหมครับ เอาท่อนที่26อีกรอบหนึ่งครับผม เอาท่อนที่26รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับเป็นท่อนที่27ครับ รอบที่1ครับ เอาท่อนที่27ไหมครับ เอาท่อนที่27อีกรอบครับ เอาท่อนที่27นะครับรอบสุดท้ายครับผม ต่อไปนะครับท่อนที่28ครับ รอบที่1ครับผม เอาท่อนที่28อีกรอบครับ เอาท่อนที่28อีกรอบครับ เอาท่อนที่28รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่29นะครับรอบที่1ครับ เอาท่อนที่29มาอีกรอบหนึ่งครับ เอาท่อนที่29อีกรอบครับ เอาท่อนที่29อีกรอบครับ เอาท่อนที่29รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่30นะครับรอบที่1ครับ เอาท่อนที่30อีกรอบครับ เอาท่อนที่30มาอีกรอบครับ เอาท่อนที่30อีกรอบครับ ครับหลังจากที่เข้านะครับฝึกการไล่ตัวโน้ตนะครับท่อนที่21ถึงท่อนที่20ถึงท่อนที่30นะครับคล่องแล้วนะครับบัดนี้นะครับเข้ามาฝึกดีดนะครับตั้งแต่ท่อนที่21ถึงท่อนที่30ไปช้าๆพร้อมกันนะครับเอาแบบธรรมดาก่อนเด้อครับเด้อนะครับพอห้องคล่องแล้วเขาจะมาเล่นแบบใส่เทคนิคนะครับเพิ่มความหวานเพิ่มความห่าวกันในรอบต่อไปนะครับส่วนรอบนี้นะครับเข้ามาเล่นแบบช้าๆไปพร้อมกันก่อนครับผม ครับอันนี้นะครับคือการเล่นโน้ตแบบธรรมดานะครับต่อไปนะครับผมคงคิดว่าอาจารย์มือพิณนะครับเขาคงสีคล่องแล้วนะครับเนาะบัดนี้นะครับเข้ามาดีดแบบใส่ผงชูรสนะครับแบบปรุงเพิ่มความหวานเพิ่มความม่วนขึ้นนะครับ เริ่มกันเลยครับเด้อ ครับผมนี่นะครับก็คือวิธีการดีดนะครับลายแห่ลายลำซิ่งนะครับ EP ที่ 17 นะครับตอนที่ 3 นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ขอจบการสอนนะครับไปเพียงแต่เท่านี้นะครับพบ กันใน EP ต่อไปนะครับ EP ที่ 18 นะครับวิธีการดีดลายแห่ลายลำซิ่งนะครับตอนที่ 4 นะครับตอนสุดท้ายนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับกับผมนะครับก็สิขอจบคลิปการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากอาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการหัดดีดพิณ ฝึกเก็บคลิปนะครับหัดดีดพิณนะครับลงช่องนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ